หรือจะเอารัฐบาลก่อนดีแม่จ๋าเดี๋ยวให้รัฐบาลก่อนดีกว่าแม่รัฐบาลเราจะได้วิเคราะห์กันด้วยรัฐบาลเจ๊มณีบอกก่อนเลยนะว่ามีแปดกับสองมาแน่นอนทุกคนคิดว่าแปดคู่กับอะไรสองคู่กับอะไรทุกคนเม้นมาบอกเจ๊มณีหน่อยทุกคนขาเจ๊มณี เจ๊มณีบอกเลยนะว่ามีแปดมีสองมาแน่นอนหนึ่งตัวร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะแม่แม่ทุกคนคิดว่าแปดคู่กับอะไรสองคู่กับอะไรทุกคนเม้นมานะคะแม่แม่จ๋าเจ๊มณีบอกเลยว่านะคะเลขเนี้ยเจ๊มณีจะลงให้ไวมากถ้าอยู่บ้านเจ๊มณีจะรู้ดีว่าบ้านเจ๊มณีจะปล่อยเลขไวมากๆแม่ปล่อยให้ตั้งแต่สมมติว่าเลขออกวันที่สิบหกเจ๊มณีปล่อยให้ตั้งแต่สองอ่ะเขาเรียกอะไรนะตอนห้าทุ่มกลางคืนเลยนะคะตอนห้าทุ่มตอนกลางคืนวันที่สิบหกเจ๊มณีลงให้เลยแม่จ๋าเจ๊มณีลงเลขแปดสองเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวันที่สิบหกกันยาพอเลขออกปุ๊บเจ๊มณีก็ลงตอนห้าทุ่มทันทีเพราะว่าเลขออกปุ๊บเจ๊มณีจะคำนวณทันทีแม่แม่เจ๊มณีบอกเลยว่ามีแปดมีสองมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะแม่แม่หนึ่งตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่างวดประจำงวดที่แล้วอ่ะอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะ สิบหกกันยาเจ๊มณีฟันสองกับเจ็ดไปแม่จ๋าเจ็ดมาบนล่างนะคะแม่แม่เจ็ดมาบนล่างนะคะทุกคนค่ะวันนี้เจ๊มณีก็มั่นใจว่ามีแปดมีสองมาแน่นอนหนึ่งตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนคิดว่าแปดคู่กับอะไรสองคู่กับอะไรเม้นมาคุณเบิร์นพิษบอกว่าชอบแปดสอง แปดหก สองสี่แล้วก็สองแปดค่ะทุกคนค่ะคิดว่าแปดคู่กับอะไรสองคู่กับอะไรดีเออนะคะเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนเพราะว่าช่วงนี้เพจเจ๊มณีไม่ค่อยแจ้งเตือนนะช่วงทำตามที่เจ๊มณีบอกได้เลยนะคะที่รักขาเจ๊มณีบอกเลยว่าพาเข้ากลุ่มฟรีทุกคนนะคะแม่เพียงแค่กดสมัครฟรีก็จะได้เข้ากลุ่มฟรีทุกคนแล้วจ้ะทุกคนจ๋าอ่ะ ใบเต็มรัฐบาลเจ๊มณีให้ทุกคนแคปค่ะแม่แม่ให้ทุกคนแคปค่ะแม่แม่จ๋าอันนี้คือใบเต็มรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่นะคะหนึ่งตุลาคมนะคะแม่แม่จ๋าเจ๊มณีพารวยปล่อยให้ทุกคนวันนี้ทุกคนเลยค่ะแม่ปล่อยให้ฟรีนะคะแม่แม่จ๋าอยากเข้ากลุ่มฟรีเจ๊มณีบอกเลยว่าเข้ากลุ่มฟรีเนี่ยปังแน่นอนแม่เพราะเจ๊มณีบอกเลยว่าอัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนแม่แม่จ๋าทุกคนแคปแล้วดันเลขแปดให้เจ๊มณีหน่อยค่ะแม่แม่รัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมนี้เจ๊มณีฟันให้เน้นๆแน่นอนจ้ะแม่แม่จ๋าแต่ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะแคปแล้วดันเลขแปดมาให้เจ๊มณีด้วยทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะแม่แม่จ๋าแวะมาทักทายครับเจเจสวัสดีค่ะกำนันก๊อฟสวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนฝากกดแชร์ให้เจ๊มณีคนละหนึ่งแชร์ด้วยใครแคปแล้วดันแปดมาจะได้รู้ว่าแคปแล้วใครจะเอาเม็ดเดียวหางเดียวแม่แม่จ๋าเจ๊มณีบอกเลยว่า เม็ดเดียวหางเดียวเจ๊มณีนะคะเข้ามาสามรอบติดๆนะคะแม่ตอนนี้นะคะฟันเม็ดเดียวหางเดียวเจ๊มณีนะคะรู้พร้อมมากพร้อมให้ทุกคนดูมากแม่แม่เพียงแค่ทุกคนแคปแล้วดันเลขแปดให้เจ๊มณีดูหน่อยแล้วเจ๊มณีบอกเลยว่าใครที่อยากเข้าบ้านเจ๊มณีต้องกดสมัครฟรีเข้าบ้านเลยแม่เจ๊มณีบอกเลยว่าฟรีก็คือฟรีไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวแม่แม่จ๋าอยากให้ทุกคนเข้าไปอยู่ในบ้านด้วยกันจริงๆแม่เพราะว่าในบ้านเจ๊มณีนะคะแม่แม่จ๋าอยู่ได้ตลอดชีพตลอดชาติแม่แม่ไม่มีการเก็บค่าเข้ากลุ่มใดๆทั้งสิ้น ถ้ายังไม่ได้เข้าวันนี้อยากให้ทุกคนเข้ามากแม่ทุกคนเจ๊มณีอยากให้ทุกคนแคปรัฐบาลฟันหางเดียวของเจ๊มณีก่อนรัฐบาลฟันหางเดียวแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆคุณอุบลบอกติดตามทุกวันเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณอุบลค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะแม่ทุกคนค่ะสองแปดสี่ค่ะแม่แม่จ๋าเจ๊มณีฟันไปที่หางนี้หางเดียวค่ะแม่ฟันไปที่หางนี้หางเดียวเลยค่ะแม่แม่จ๋าสำหรับใครที่งบน้อยเจ๊มณีขออนุญาตนะคะฟันงบน้อยหางเดียวไปที่สองแปดสี่นะคะแม่แม่ถ้าชอบตามผมจะเอาเจ็ดใส่ครับเจ๊ขนมไทยจัดไปค่ะคุณณรงค์เดชถ้าชอบเจ็ดต้องใส่เจ็ดนะแม่นะเอาที่เราชอบด้วยนะคะการที่เจ๊มณีให้แนวทางทุกคนขาเราต้องเอาไปผสมผสานด้วยพอเจ๊มณีบอกตรงๆว่าอ่าบางทีเราจับไม่แม่นเท่าเออบางคนก็จับแม่นนะคะแม่ ล็อกผมได้เจ็ดครับเจ๊จริงเปล่าได้เจ็ดเหรอถ้าเจ็ดเจ๊มณีชอบอยู่นะเจ็ดอะชอบเออเขาเรียกอะไรนะสองเจ็ดเจ๊มณีชอบสองเจ็ดกับเจ็ดแปดนะคะถ้าเจ็ดมาเจ๊มณีชอบสองเจ็ดกับเจ็ดแปดอยู่นะแล้วก็เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่สามนะคะแม่เออสวยนะคะแม่แม่จ๋าสี่สามก็สวยนะคะแม่แล้วก็เจ็ดสี่สวยนะคะนะคะงวดนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะแม่แต่เจ๊มณีบอกเลยว่ามีแปดมีสองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เจ๊มณีมั่นใจเลยว่ามีแปดมีสองมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแม่แม่อยากรู้ว่าไปจับคู่กับอะไรไปจับได้เลยแม่รัฐบาลเจ๊มณีฟันให้ไปที่สองแปดสี่นะคะแม่แม่จ๋าฟันไปที่สองแปดสี่นะ